ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
อย่านะคะอย่านะคะ
สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้ะ madmax แปดแปด นะฮะ มีคะแนนเข้ามา สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนค่ะ มีคนบอกว่าแม่ปั้นเล็กๆให้ดูบ้างนะคะ จัดให้ มาแล้วนางเงี้ยวผีมาแล้ว ปั้นที่สิบค่ะ อยากจะไปปั้นห้าเหมือนกันนะ แต่บางทีเราเข้ามากดไม่กี่ตาแล้ว free game มันลงอย่างเงี้ยเราจะเสียดาย เอาลงเลย ก็บอกแล้ว ว่าถ้าเกิดว่าบางทีเข้ามาแล้วแม่งแบบ free game ลงง่ายอ่ะตั้งแต่ต้นตาอย่างเงี้ย เราจะเสียดาย ก็เลยปั่นที่สิบนะฮะ เสี่ยงกันแบบสี่สิบเจ็ดตาเงี้ย แทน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 โอ้ยเขียว สี่เหลี่ยม จบแล้วอีแดงอุด อยู่กับแมนแม็กแปดแปดนะฮะเพิ่งเปิด แม่ไม่ค่อยมีเสียงนะลูก ไม่ต้องตกใจบางทีมามาหายหายเสียงไม่มีอีห่าเอ้ย สี่ร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนตอนนี้มีหกร้อยเก้าสิบเอ็ดคะแนนค่ะเล่นได้แล้วต้องเอานะลูกนะเล่นมีได้มีเสียนะลูกโอ้ยสี่เหลี่ยมแถวสามไปไหนเนี่ย สามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า สองขีด แดงอุด แต่พันหนึ่งเลิกนะฮะ ได้เราต้องเอานะลูก ชัวร์อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะฮะแมนแม็กแปดแปด เล่นไม่เป็นดูเฉยๆนะคะลูกค้ารับชมเพื่อความบันเทิงนะลูก มีสังแงวผี โผล่ออกมาแล้ว อะไรลูก สามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า สี่เหลี่ยมแถวหนึ่งไหมอะ ค่ะลูก ค่ะลูก <coughs> จ่าลูก เงียวเงียวทำไมอะคะ ใครมาทำอะไรลูกสาวแม่ แม่ไปแกล้งหนูตอนไหน ฮะบุตร ไม่ได้ทำค่ะ มามา ที่จริงมีกำไรแล้วเอาเลยนะลูกนะ ปีเกมลงไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะ ขายเปล่า สองขีดไหมอะ สองขีดไหมแถวหนึ่งอ่ะ ไม่ได้เอาเยอะเลยนะเอาสองขีดน่ะ <coughs> อุดดีแท้ <coughs> แต่พันหนึ่งเลิกนะฮะ กำลังจะกลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนค่ะ ใช้เปล่า มามา สามเหลี่ยม บางทีมันจะลงให้ง่ายๆอย่างนั้นแหละเข้ามาถึงได้ปั่นใหญ่ซะก่อนนะฮะเผื่อฟรีเกมมันลงมาก่อนรอบหนึ่ง ซึ่งมันชอบเป็นแบบนั้นเดี๋ยวนี้นะ <coughs> แล้วหลังจากนั้นคือเงียบกริบไปเลยค่ะอดท บูท เขียวครับปานชอน <coughs> โอ้ยเสียงกูไปไหนเนี่ย ช่วงนี้แถวบ้านเริ่มฝนจะตกแล้วนะฮะอากาศมันเปลี่ยน ไอ้โรคแพ้อากาศนี่กูเป็นทุกปี ใครที่อยู่กับแม่มานานๆจะรู้ว่าโอ้ยอีแม่แพ้อากาศอีกแล้วทุกปี พออากาศเปลี่ยนทีนึง เสียงก็จะหายนะฮะ ห้าจุด <coughs> สองขีดไม่ลงหรอกแถวหนึ่งน่ะ ลงมาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอีสามเหลี่ยมจะปิดทั้งแถวอยู่แล้วจะปิดทั้งจอ อีแดงแถวสามอย่าไปฝันอย่าไปนึกถึงมัน ช้าเปล่า โอระ ไม่ลงนะฮะ ปานช่อน ปังช่อน บูดอะไรลูก ห้าขีดค่ะให้ห้าจุด เขียวลงไหมแถวหนึ่งเขียวเขียว ปังชอน อีสัตว์กูเรียกชื่อจริงแล้วนะ เออ ถูกสองจุดค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองหรือสองร้อยเจ็ดสิบ <coughs> มันไม่ขึ้นไปในจุดที่เราจะเอานะฮะ เอาเป็นอะไรเนี่ย <coughs> ทำไมมึงจะฟาด scatter มาเต็มจอให้กูหรือไงก็ไม่นี่ อ้าวพอมันลวนปั๊บกดหายกดหายเลย ค่าอีดอก <coughs> ค่าจบชีวิต สันดาน